ช่องสิริออนสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสิริออนจะมาชวนเพื่อนๆ แปลงโฉมที่คาดผม จากที่คาดผมเรียบๆนะคะ ให้เป็นที่คาดผมที่น่าใช้มากยิ่งขึ้น หรือเราอาจจะนำที่คาดผมอันเก่าที่เราเบื่อแล้วนะคะ มาเปลี่ยนโฉมใหม่กันก็ได้นะคะ มาดูอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเพียงผ้า ซึ่งผ้าเราจะใช้ผ้าที่มี ความหนามากนิดนึงนะคะ เพื่อให้การทำทรงของตัวที่คาดผมดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นดูสวยงามนะคะ แล้วก็ที่คาดผมค่ะ เทปผ้ากาว อุปกรณ์มีเพียงแค่นี้ค่ะ คราวนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มจากการตัดผ้านะคะ ขนาดความยาว 60 เซนติเมตร ความกว้าง 15 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราตัดผ้าได้ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ พับ ทบแล้วก็เย็บค่ะ เย็บริมนะคะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็กลับผ้าค่ะ เมื่อกลับผ้าได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผูกเข้ากับที่คาดผมค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ในระหว่างที่ผูกเราก็จะจัดทรงผ้าให้สวยงามจนเป็นที่พอใจนะคะ แล้วก็จะเก็บปลายผ้าเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ สำหรับวิธีเก็บปลายผ้านะคะ เราก็จะพับทบเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเทปผ้ากาวนี่นะคะ มาพันติดเพื่อปิดชิ้นงานนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เพียงแค่นี้เราก็จะได้ที่คาดผมน่ารักน่ารักไว้ใช้นะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ ลองทำดูนะคะ คุณทำได้ค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ